สวัสดีครับมิกกี้ครับ
วันนี้มิกกี้จะกินอะไรคะ กินอะไร
มิกกี้กินแตงโม
เก่งจังเลย ใครซื้อให้คะแตงโมลูก
มาม่า
มาม่าซื้อแตงโม แตงโมภาษาเยอรมันว่าอะไรคะ
Wassermelone.
Wassermelone ภาษาไทยเรียกว่า แตงอะไรคะ
แตงโม
โอเค แตงโมสีอะไร บอกพี่ๆซิ สีอะไรคะ
แตงโมสีแดง
จ้ำจ้ำแล้วอะไรนะ
จ้ำจ้ำแล้วก็เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรีย หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเนาะจ้า ฤดูใบไม้ผลิเข้ามาแล้วเนาะจ้า ก็สิเห็นบรรยากาศดอกไม้ ดอกไม้บาน แล้วก็แสงแดดเริ่มมีเข้ามาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีคือเก่าจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแถวๆหมู่บ้านที่อยู่เนาะจ้า กะต่อเนื่องจากมื้อวานตอนบ่ายเนาะจ้า อยู่กับฝรั่งน้อยพากันไปซื้อของขวัญให้เพื่อนคุณสามีเนาะจ้า คุณสามีว่าสิไปบ้านหมู่ เธอไปซื้อของให้จักหน่อยแหน่ว่าซั่น ร้านค้าก็มีแต่ช็อกโกแลตน่ากินทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง ซื้อขนมเสร็จเรียบร้อย ซื้อของฝากให้เพื่อนคุณสามีได้แล้ว เฮาก็จะไปร้านขายไอติมเนาะจ้า อุณหภูมิ 15-16 องศา มีแดด คนอยู่นี่พากันออกมากินไอติมอย่างหลายเลยจ้า ช่วงบ่ายๆ พี่ก้าวไปโรงเรียน ป๊าป๊าก็ไปทำงาน เฮาสองคนกะออกมาเฮ็ดธุระ พาฝรั่งน้อยมากินไอติม ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า กินอันเดียวบ่คัก เพิ่นก็เอาของแม่ไปกินนำจ้า มื้อนี้ยุมีสลัดอยู่กอหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดอาหารเที่ยงกันเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยุสิเฮ็ดเป็นแกงปลากระป๋องใส่เส้นร่อน หรือบ้านเฮาก็วุ้นเส้นล่ะจ้า อยากกินอีหยังที่สดฮ้อนๆ นะจ้า ยุก็สิเอาน้ำซุป เอาตะไคร้ เอาหอม แล้วก็เทปลาร้า เอาพริก แล้วก็เอาวุ้นเส้นลงไปนะจ้า แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องจ้า ปลากระป๋องก็เป็นปลากระป๋องที่ซื้ออยู่นี่ล่ะจ้า กระป๋องหนึ่งก็ตกละประมาณ 1 ยูโร 30 กว่าบาทจ้า รสชาติก็ใกล้เคียงปลากระป๋องบ้านเฮาที่สุดแล้วจ้าพี่น้อง ต้มเสร็จก็ปรุงรสนะจ้า แล้วก็ใส่ผักหอมโรยหน้า เพราะว่ายุบ่มีผักอีตู่ ผักอันอื่นเนาะจ้า มีผักหยังก็ใส่ไปจ้า ว่าแต่ได้กลิ่นปลาร้าโชยมากะผ่านแก้ขัดได้ละจ้าพี่น้อง หน้าตาแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นของเฮาก็สิหน้าตาแบบนี้ละจ้า หอมคักจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยุก็ว่าสิอุ่นข้าวเหนียวที่เหลือจากมื้อวานนะจ้า มันกินบ่หมดก็เลยว่าจะเอามาอุ่นเนาะจ้า ก็หม่าข้าวเพิ่มนิดนึง แล้วก็อุ่นใส่กับของที่เหลือเนาะจ้า มื้อเช้ายุขึ้นไปส่งฝรั่งน้อยอยู่โรงเรียน หมู่เพิ่นดีใจว่ามิกกี้มาแล้วว่าซั่น พากันมาจูงแขนกันขึ้นไปเล่นแหมจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ฝรั่งน้อยก็เริ่มชักขยันไปโรงเรียน เพราะว่าอากาศดีเนาะจ้า พอเฮ็ดแกงปลากระป๋องให้ก็ขอแล้ว ยุก็สิมาเฮ็ด มีผักกาดขาวอยู่ ยุสิมาเฮ็ดแกงจืดวุ้นเส้นให้คุณสามีเนาะจ้า เพราะว่าแกเขาบ่กินปลาร้า ก็เลยเฮ็ดแยกกันอีกเมนูหนึ่งจ้า ก็เอาผักกาดขาวเฮามาหั่นเนาะจ้า ส่วนน้ำซุปยุก็สิใส่ ตามที่พี่น้องเห็นแล้วจ้าใส่กระเทียมใส่ซอสซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะจ้าพอน้ำเดือดก็ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ใส่ผักกาดขาวปรุงรสใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นล่ะจ้าถ้ามันจืดมันจางจั่งใดพ่อบ้านเพิ่นก็สิเติมซอยซอสของเพิ่นเองนะจ้าสามีเพิ่นบ่กินปลาร้าเนาะจ้าบ่กินก็เฮ็ดเมนูต่างหากให้เพิ่นแยกไปบ่จำเป็นต้องว่าให้เพิ่นมากินปลาร้าคือเฮาดอกจ้าพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ใส่ หัวหอมข้างบนนะจ้าอีกเมนูนึงก็เฮ็ดเป็นผัดเต้าหู้ใส่ผักกาดขาวแล้วจ้ะเพราะมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอยู่เฮ็ดให้หมดทีเดียวเลยจ้าเพราะว่าถ้าเอาไว้โดนมันก็สิบ่แซ่บผักก็สิเริ่มเหี่ยวบ่สดเนาะจ้า ก็ผัดเต้าหู้ใส่พริกกระเทียมให้กลิ่นตลบอบอวนก่อนนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ปรุงเครื่องใส่ผักกาดขาวปรุงเครื่องแล้วก็โรยด้วย ใบหอมนะจ๊ะต้นหอมเนาะ รสชาติก็สิออกคล้ายๆผัดกะเพราล่ะจ้ะเพียงแต่ว่าบ่มีใบกะเพราแค่นั้นเนาะจ้ะส่วนสลัดก็จะเป็นสลัดผักสดแค่นั้นล่ะจ้าฝรั่งน้อยเลิกเรียนมานางก็หิวข้าวคักแม่ต้องเฮ็ดไข่ต้มไว้ใส่ก้นหม้อนึ่งทุกมื้อเด้อจ้ะทุกเทื่อที่อยู่หุงข้าวเหนียวที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวไข่ต้มจ้าเพราะว่าฝรั่งน้อยมักคัก เพิ่นก็บอกว่าจ้ำๆแล้วก็อ้ำว่าซั่นจ้าหิวข้าวแฮงเลยจ้าขนาดว่าอยู่ใส่กล่องข้าวให้ไปกินอยู่โรงเรียนเนาะจ้ะกลับมาบ้านก็ยังหิวอีกเพิ่นว่าน้องมิกกี้เล่นหลายมื้อนี้ว่าซั่นมื้อนี้ป๊าป๊าเป็นคนขึ้นไปรับเพิ่นอยู่เทิงโรงเรียนเพิ่นก็ดีใจเนาะจ้ะป๊าป๊าสิขับรถขึ้นไปเพราะว่า มีเวลาว่างชั่วโมงหนึ่งทุกวันอังคารเนาะจ้ะเพราะว่าปกติทุกมื้ออยู่ก็สิขึ้นไปรับไปส่งคันว่าลูกอีสานเนาะจ้าพี่น้องข้าวเหนียว ปั้นคำบักใหญ่แล้วก็จ้ำเนาะจ้ะส่วนพ่อบ้านกับพี่ก้าวก็กินเป็นต้มจืดแกงปลากระป๋องแล้วก็ กินเป็นผัดผักใส่เต้าหู้นะจ้ะกินข้าวบ่ทันแล้วถามหาแตงโมแล้วจ้ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วสิไปกินแตงโมอีกเด้อจ้ะ
สวัสดีครับมิกกี้ครับ
วันนี้มิกกี้จะกินอะไรคะ กินอะไร
มิกกี้กินแตงโม
เก่งจังเลย ใครซื้อให้คะแตงโมลูก
มาม่า
มามาซื้อแตงโม แตงโมภาษาเยอรมันว่าอะไรคะ
Wassermelone.
Wassermelone ภาษาไทยเรียกว่า แตงอะไรคะ
แตงโม
โอเค
ได้
แตงโมสีอะไรบอกพี่ๆสีอะไรคะ
แตงโมสีแดง
สีแดง เก่งครับ สีแดง แล้วมันหวานไหมครับ
สีแดง ไม่หวาน
ไม่หวาน ลองชิมดูสิ ลองชิมดูสิลูก
หวาน
หวานไหม เวลายูเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้า พ่อบ้านบ่เคยว่าบ่แซ่บจักเทื่อจ้า ยูเฮ็ดหยังให้กินก็กินเนาะจ้า ถ้ามันจืดมันจางเพิ่นก็สิไปหาเกลือหาหยังมาเติมของเพิ่นเองล่ะจ้า กินข้าวแล้วก็มีแต่บอกขอบคุณทุกเทื่อที่เฮาเฮ็ดกับข้าวให้กิน แล้วก็เก็บจานเก็บช้อนเอง เฮาบ่เคยได้ยากเก็บจักเทื่อจ้า คือพ่อบ้านเป็นคนง่ายๆ สบายๆ บ่ได้มายุ่งยาก บ่ได้มาเรื่องมากนิดๆ หน่อยๆ นำเฮาดอกจ้า ชีวิตแม่บ้านคนไกลบ้านกะสิประมาณนี้ล่ะจ้า ไปรับลูก ไปซื้อของ เฮ็ดกับข้าว ว่างๆ มีเวลากะพาหมาไปย่าง พาลูกไปเล่นหั้นเล่นนี่กะสิ สำหรับลูกค้าที่สนใจครีมก็อย่าลืมทักแชทได้ที่เพจยู หรือว่าตามลิงก์เพจที่ยูให้ไว้นะจ้า กินหวานแล้วพุ้นล่ะบาดนี้ หอบรถได้วิ่งไปบ้านปู่กับย่า ว่าสิไปหาย่า คนคือกันพุ้นล่ะจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ